สวัสดีครับ ผมโน๊ต BP และวันนี้อยู่กับซีรีส์เกมฟรีในสตรีมสำหรับเกมแรกที่เราจะแนะนำกันในวันนี้นั่นก็คือ Drill Deal นะครับ ซึ่งเป็นเกมเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะน้ำมันกลางทะเล ดูจากภาพเกมแล้วเนี่ย เกมมันจะออกแนวคล้ายๆ Minecraft แต่เราจะไม่ได้มาก่อทีละบล็อกเหมือน Minecraft มันจะเป็นแท่นสำเร็จรูปมาให้เลย เราก็คลิกวางคลิกวางเหมือนเกมสร้างเมืองทั่วไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับว่ามันเป็นยังไง ผมได้ทดลองเล่น Tutorial แล้ว Tutorial ก็คือแนะนำวิธีการเล่น เริ่มแรกมันก็จะให้เราเริ่มที่แจ็คตอร์ปิโด ดูจากรูปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเกี่ยวกับโจรสลัดเหมือนคล้ายๆแจ็คสเปโร่เลยเปลี่ยนชื่อดัดแปลงเล็กน้อย เริ่มเกมมามันก็จะให้แท่นขุดเจาะน้ำมันเรามาอันหนึ่ง แล้วมีสัญลักษณ์หมวกคนงานอ่ะ ก็หมายความว่ายังไม่มีคนมาทำงานที่แท่นขุดเจาะแท่นนี้ แล้วก็เลือกคนงานมา แล้วดูว่า skill เนี่ยมันมีอยู่ 3-4 skill นะโดยประมาณ skill แท่นขุดเจาะที่เขาต้องการก็คือ คลิกที่แท่นขุดเจาะเนี่ย skill เป็นเหมือนเป็นรูปสว่าน เราก็มาดูว่าเนี่ยมันสัญลักษณ์มันเหมือนกันเลยเป็น drill handling มีอยู่ 2 คนที่มี 2 ดาว แล้วการจ้างงานเนี่ยก็จะมีค่าจ้างคนเนี่ย 84 แต่มี skill อื่นเยอะ เราแค่ต้องการมาขุดเจาะ เราก็เลือกดูที่ skill ขุดเจาะ เราก็จ้างมาเลย พอจ้างมาแล้วเนี่ย เราก็ต้องมาคลิกที่แท่นเจาะ แล้วก็เพิ่ม มันจะมีทำงานกะกลางวันกับกะกลางคืน เราจะให้ตอนนี้เป็นกลางวันใช่ไหม เกมนี้มันหยุดเวลาได้นะ กด Space Bar ก็ได้เพื่อหยุด แล้วกดอีกครั้งเพื่อเห็นไหม มันก็จะเดินไปเดินมา แต่คลื่นทะเลไม่หยุดนะ แปลกจริง แล้วก็กดบวกเพื่อเพิ่ม speed อะไรเงี้ย เพิ่มได้ถึงคูณ 4 ต้องกด play ก่อนนะ ถึงจะลดเวลาเพิ่มเวลาได้ ลดได้น้อยที่สุดคือ 0.5 กลางคืนอะเท่าที่ผมสังเกตมาจะเร็วกว่ากลางวัน นี่กะกลางคืนละ ผมจะบวกเข้าไปไปกะกลางวันแล้วกัน ถ้าเป็นสัญลักษณ์รูปหมวกตรงนี้ก็คือมีคนทำงานตรงนี้ละ จุดประสงค์ของเกมนี้คืออะไร นั่นก็คือการบริหารจัดการทรัพยากรนั่นเอง ซึ่งดูตรงเมนูด้านซ้ายมือของจอ ซึ่งแท่นขุดเจาะก็ตามชื่อมันเลย เจาะน้ำมันได้อะไรบ้าง ได้แก๊ส ได้ crude oil คือน้ำมันดิบ gasoline fuel oil น้ำมันเชื้อเพลิง heavy oil น้ำมันหนัก แปลตรงๆเลยนะ sulfur solid เป็น lubricant อะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวน้ำมันหล่อลื่นหรือเปล่า เอทิลีน แล้วก็อันสุดท้ายเป็น asphalt asphalt คือยางมะตอย เป็นของเหลวหนืดๆดำๆ ผสมหิน แล้วก็ไปปูเป็นถนน นี่ผมกด play แล้วนะ คือไอคนที่ผมใส่ไปอ่ะมันเป็นกะกลางวัน กลางคืนมันก็เลยเดินวนไปวนมา เราก็ต้องสร้างบ้านให้มันเพื่อพักผ่อน เมนูสีน้ำเงินเนี่ยล่างซ้ายเนี่ยมันจะเป็นพวกเกี่ยวกับการทำงานแท่นขุดเจาะ สีเขียวคือการพักผ่อนของคนงาน เป็นที่กินข้าว ที่ทำกับข้าว โรงหนัง เป็นเกี่ยวกับการดูแลคนงานอ่ะ อันสุดท้ายอันสีแดงคือเป็นส่วนใหญ่จะเป็นเกี่ยวกับเพิ่มจำนวนเก็บสินค้า สมมุติว่าอันเนี้ย building block container ใช่ไหม ถ้าสร้างอันเนี้ยจะเพิ่ม it block it block คืออะไร building block เอาไว้ให้เราสร้างอาคารต่างๆที่บนเนี่ย อย่างในโหมดสีฟ้าเนี่ย basic refinery ก็คือโรงกลั่น โรงกลั่นเนี่ยจะใช้บล็อกอยู่ 80 อัน ซึ่งตอนนี้เรามีทั้งหมด 200 มันสุดละ ถ้าเราสร้างอันนี้มาเพิ่มปุ๊บ เราก็จะเก็บบล็อกได้เยอะขึ้น H2O ก็จะเพิ่มแท้งเก็บน้ำ Cooler นี่ก็คือเหมือนตู้เย็น เพิ่มน้ำมันดิบ เพิ่มน้ำมันที่กลั่นแล้วอะไรเงี้ย เพิ่ม capacity นั่นแหละ พอเปลี่ยนเป็นกลางวันปุ๊บ คนงานก็ไปทำงานละ น้ำมันก็พุ่งขึ้นมา ตรงนี้คือเงิน 4,000 กว่าเหรียญ ตอนเนี้ยติดลบ คือเราจ้างคนงานมาไง ติดลบ 71 เหรียญต่อวัน มันก็จะลดไปเรื่อยๆ เราก็ต้องบริหารจัดการให้ดีแล้วเอาทรัพยากรเนี่ยไปขาย แล้วเอามาพัฒนาแท่นขุดเจาะของเรา สิ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าการจัดการทรัพยากรนั่นก็คือการบริหารคน เขาหิวไหม เขามีความสุขไหม เขาเหนื่อยไหม ให้ดูตรงนี้ หมวกกันน็อก employee เขาจะมีสีม่วงก็คือการพักผ่อน เขาได้นอนไหม สีเขียวคือเขาหิวไหม สีออกสีเหลืองๆซีดๆเนี่ย happy happy ก็คือต้องสร้างโรงหนังหรือว่า entertainment ให้เขา ซึ่งก็ดูได้จากสีเขียว อย่างที่บอกไปข้างต้น สีเขียวเนี่ยจะเป็นดูแลสุขภาพคนงาน โจรสลัดบุก ดูดิ มาทั้ง3ลำอ่ะ เห็นไหมมีโจรสลัดจริงๆด้วย จะพังไหมเนี่ย ตอนแรกมันยื่นข้อเสนอ บอกว่าเอามาเงินมา 1,000 มันจะขึ้นแจ้งเตือนเป็น dialog เลย อ้าว แจ็ควิน เห็นไหมล่ะ แกสู้ข้าไม่ได้หรอก คราวหลังนะ แกจ่ายมาให้ฉันซะดีๆ อันนี้พังไป1ตัวเครื่องปั่นไฟ พอไม่มีไฟปุ๊บ อันนี้ขาดไฟละ cinema โรงหนังขาดไฟ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย มันบอกว่าไอ้ที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ ถ้าใครเริ่มเกมเริ่มแรกนะ ผมหาที่ save ละ กดที่ฟันเฟืองเนี่ย save and load มันบอกว่ายังทำไม่ได้ใน prologue prologue ก็คือปฐมบท ต้องเล่นผ่านบทนี้ก่อนถึงจะ save ได้ คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วก็โหมดเกมเนี่ยมันยังเป็นอัลฟาอยู่ อัลฟาก็คือแบบให้ทดลองเล่นไปก่อน นี่ก็เป็นการรีวิวเกม Drill Deal Drill เจาะ Deal คือแลกเปลี่ยนข้อตกลง ในคราวหน้าผมอาจจะเล่นให้ดูว่าถ้ามันเล่นไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะพัฒนาไปด้านใดได้บ้าง จะมีแท่นที่2ที่3ขึ้นมาไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ